สวัสดีครับ ผมเปิ้ล พลพัฒน์ จรัสเสถียรว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ในนามพรรคเพื่อไทย
หลังจากที่ได้ลงพื้นที่และทำงานอยู่เบื้องหลังการเมืองมาเป็นเวลาหลายปี ผมพร้อมแล้วครับที่จะมาอาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคาม ผมมีความตั้งใจที่จะพัฒนาจังหวัดมหาสารคามในหลาย ๆ ด้าน
ผมยังพบว่าปัญหาหลาย ๆ ด้านของสารคามยังไม่ได้รับการแก้ไขไม่ว่าจะเป็นเรื่องถนนหนทาง ไฟฟ้าและแหล่งน้ำการพัฒนาแหล่งน้ำและไฟฟ้าและถนนหนทางเป็นการรองรับการสร้างอาชีพให้กลุ่มเกษตรกรที่สามารถนำน้ำไปเพิ่มผลผลิต แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรเนี่ยหลาย ๆ คนมีสุขภาพที่บ่ดี อยากดูแลทั้งด้านสาธารณสุขเชิงรุกเพื่อดูแลตั้งแต่เด็กน้อย ไปจนฮอดผู้เฒ่าผู้แก่เฮ็ดให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น อยู่กับสังคมของชาวสารคามแบบมีความสุข นอกเหนือจากนี้นะครับ เนื่องจากสารคามเป็นเมืองแห่งการศึกษา แต่น้องๆ หลาย ๆ คนอาจจะยังขาดโอกาสทางด้านตลาดแรงงานเขาอยากสร้างตลาดแรงงานที่เชื่อมโยงแล้วก็สร้างอาชีพสร้างงานให้กับกลุ่มน้องๆที่จบใหม่
ผมรักและภูมิใจในจังหวัดมหาสารคาม ผมเชื่อมั่นในศักยภาพของจังหวัดมหาสารคาม ผมมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามจะมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย เพื่อเปลี่ยนสารคามให้ดีกว่าเดิม เพื่อไทยเพื่อสารคาม
จังหวัดมหาสารคาม แล้วพ้อกันกับไอ้เปิ้ล